มาก็ไหนๆก็ skin แห่งตำนานมาทั้งทีนะครับผม SunnyLiu จะไม่เก็บได้ยังไงก็เดี๋ยวเรามาตามล่าสอง skin นี้เอาให้ครบเลย ทุ่มจนกว่าจะได้ครบนะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ รอบนี้มันมาเนี่ยแน่นอนนะครับ มันมีความสัมพันธ์ติดมาเหมือนกัน เราก็ต้องเอาอยู่แล้วแหละสำหรับผมนะ แต่ความสัมพันธ์มันเพิ่มจี๊ดเดียวจริงๆนะครับผมแต่เอาวะ เอาก็เอานะครับ มาผมมีลูกบาศก์อยู่ประมาณแสนห้านะครับ ผมจำผมเท่าที่ผมจำได้เหมือนตอนศึกไตรภาคนผมมีสุ่มไปบ้างใช่ไหม เราก็ได้โอ้เรามีกวียามัน skin กวียามันเรามีด้วยเหรอเนี่ยกับ กับตัวเลยนะ ไอ้ลูกพรุนนะครับ แต่อันอื่นเรายังไม่มีนะครับ แล้วก็ที่มาใหม่รอบนี้ผมยังไม่มีเลย ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มแล้วกันนะครับผมมา ตู้นี้อยู่อีก ยี่สิบหก วันนะ ตอนที่อัดคลิปก็น่าจะประมาณหนึ่งอัปเดตเต็มๆเลยมั้งเนี่ย ไม่ก็สองอัปเดตมั้งไม่มั่นใจ แต่ช่างมันไป สุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมหุ้ย มาเลยปะเนี่ยรอบแรกอะ <laughs> ตกใจ วันนี้ skip เลยก็ได้นะครับ โอ้ holy นะครับ มา อื้อหือ ต้องบอกก่อนว่านะ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้ผมอัดหลังจากที่ผมสุ่มเซิร์ฟ Dark ไปแล้ว ฉะนั้นผมสารภาพตามตรงผมจะรู้ว่าเออถ้ามัน cutscene แบบนี้มันน่าจะออกเป็นตัวอะไรนะครับผม เออ คือผมคือหลายๆคนอันนี้คือไม่ต้อง spoil ก็รู้กันอยู่แล้ว ผมเอาครบอยู่แล้วนะครับทั้งสอง ไอ ดี แต่เท่าไหร่ก็อันนี้เดี๋ยวเซิร์ฟ Dark เดี๋ยวไปติดตามดูกันอีกที อ่ะกลับมาที่เซิร์ฟ Pure ต่อ เอาไว้ของของซ้ำอยู่นะครับ แต่พวกนั้นผมไม่ค่อยเสียมันไม่มีในความสัมพันธ์อะได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ ไม่ได้เว้ยรูปคุณเรามีแล้วนะครับ โอ้ยจะขึ้นขั้นสองแล้วเว้ยนะครับ อุ้ย epic รัวๆเลย โอ้โห แล้วก็ซ้ำรัวๆเหมือนกัน อ่ะขึ้นขั้นสองแล้วครับ ยาวไปยาวไป ไอ้รอบแรกอะถ้ามันออก skin legend รอบแรกผมว่าไม่ค่อยวือหวาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็คงได้อันที่เราไม่มีอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าในในในตู้อันนี้ในตู้อันนี้นะ มันจะไม่ออก legend อันอื่นนอกจากสองอันนี้ legend นางฟ้าทะเลกับแสงจันทร์มันไม่ได้อยู่ในเจ้าตัวตู้สุ่มอันนี้นะครับ อือหือขาวล้วนเลยเว้ย แล้วก็เหมือนเดิมนะ ผมก็เตือนเตือนเหมือนเดิมก็คือ การสุ่มตู้นี้คุณจะไม่ได้เจ้าตัวผลึกสายรุ้งในการแลก skin นะครับ ฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆ อันนี้แล้วแต่การวางแผนของแต่ละคนนะครับ แต่ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องดาว เพราะว่าดาวผมมีอยู่เยอะนะครับผม แล้วก็ดาวผมแลกเฉพาะแบบจำเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งเวลามันจะเป็นทีมันใช้ไม่เยอะนะครับผมเต็มที่ก็สี่อันก็สี่ร้อยเองนะครับผม โอ้ย ยังไม่มาเว้ย อือหือเป็นน้ำลูกพรุนอยู่นะครับ อุ้ยโอ้โห โอ้โหมาเร็วมาก อันนี้อันซีสภาพตามตรงผมดูไม่ออกอันไหนแบ็คเพิร์ลอันไหนซอเบนะครับ เอ้ย เอาเว้ย ต้องรอดูต้องรอดูนะครับ ดูข้างใน อะไรก่อนก็ได้ไม่ต่างกันนะครับ โอ้เป็นแบ็คเพิร์ลมาก่อนนะครับ สวยงามครับสวยงาม reset เรียบร้อย อุ้ยหมดน้อยมากอ่ะ หมดไปกี่อันเองอ่ะ ดูในกิจกรรมนี้ก็ได้นะ เนี่ยหมดไปหกสิบอันเองนะครับหก หกสิบอันคูณสามก็เพิ่งหมดไปหมื่นแปดเองได้มาแล้วอันหนึ่งนะครับ เร็วมาก ผมว่าน่าจะเร็วกว่ารอบที่แล้วนะรอบที่แล้วไม่น่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ หมื่นแปดได้ไปแล้วอันแรกนะครับ อย่างรวดเร็ว จริงๆอ่ะผมสามารถหยุดสุ่มได้ก็คือ ไปเอากล่องอันนั้นแล้วก็แลกเอาก็ได้นะ แต่ผมว่ามันไม่เร้าใจ ผมสุ่มจนหมดเลยดีกว่านะครับผม เร้าใจเร้าใจ ใช่ไหมอ่ะดูดูที่จริงอ่ะเดี๋ยวผมแลกกล่องมาให้ดูเลยก็ได้ เออหรือเราปิดจะปิดจ็อบเท่านี้ดีวะเนี่ย เนี่ย อีกทีนึงผมก็ครบแล้วเนี่ย เพราะว่าเรามีของเดิมสองอันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะแลกดีวะ เออ เปลี่ยนใจไปแลกก็ยังไม่สายนะ <laughs> อ่ะ มาครับ กล่องมาแล้ว แต่เห็นมีคนบอกว่า ถ้าเราเปิดได้ครบอ่ะ เราจะเลือกเป็นลูกบาศก์ได้ แต่ไม่น่าจะคุ้มหรอก แต่เอาวะ ลองดูแล้วกันนะ เอาไปเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะสุ่มจนได้ skin legend รอบถัดไป แล้วถ้ามันออกอันซ้ำอีก ผมว่าผมเปิดกล่องแรกแล้ว ไม่สุ่มต่อแล้วนะครับผม มา คือกล่องสุ่มกล่องนี้มันไม่ใช่ว่าเอ้ยยิ่งสุ่มเยอะได้ของเยอะมันไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันได้แค่ตัวอัพอัพเกรดขั้นตรงนั้น อุ้ยอุ้ยเอาวะ เฮ้ยอาจจะได้จบคลิปเร็ว ซอเบไหม ไม่รู้อะถ้าไม่ได้ซอเบผมก็เปิดแรกแล้ว ตามคำที่เราลั่นไว้เมื่อกี้ หุยดวงดีมากนะน่ะ เอาเว้ย เอาเว้ยคลิปคลิปนี้จะสั้นหรือจะเร็ว ซอเบไหมลูก ซอเบไหม ซอเบหรือแบ็คเพลซอเบแบ็คเพลเป็น อุ้ยดวงโคตรดีเลย หมดน้อยมาก โอ้โหลูกบาศก์ผมเหลืออย่างเยอะ เหลือโคตรเยอะ ถ้าเราเปิดอันนั้นเราจะลูกบาศก์เท่าไหร่วะหมื่นหนึ่งวะหรือสองหมื่นวะ อ๋อได้ลูกบาศก์หมื่นหนึ่งนะครับ เอามาเลยอะคืนทุนนิดหน่อย อุ้ยเหมือนแทบจะไม่เสียอะไรเลยอะ <laughs> หมดไปน้อยมาก โอ้ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรขนาดนั้นนะ คือดีใจก็ดีใจแต่มันไม่ขนาดนั้น เพราะว่าลูกบาศก์มันเรามีเยอะอะลูกบาศก์เรามีเยอะมันหมดน้อย คือถ้ามันไปสุ่มคุกกี้แล้วหมดน้อยเราจะดีใจกว่าไง แต่ลูกบาศก์แล้วหมดน้อยเนี่ยเราแบบไม่ได้ happy อะไรขนาดนั้นนะครับผมคือ happy ก็ happy แต่มันฟินนิดเดียว ไม่ได้ฟินแบบโอ้โหตัวแตกขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ดวงดีก็คือดวงดีอะแล้วก็พอใจยินดียินดี ดวงดีเราพร้อมรับโอกาสเสมอนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะกันนะครับผมเอ้ยเอ้ยก่อนก่อนก่อนไป ใส่ skin ก่อนดี เอออ่ะนะอ่ะแสงจันทร์ผมจะยอมใส่ก็ได้อ่ะรอบนี้ นี่นี่นี่นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ สวัสดีครับ